เป็นเป็นเป็นต้นน้อยน้อยนะพี่ดีกว่า
นึกมึงดิ อืม เนี่ยเนี่ย
มอนเซล่าออเรีย เนี่ยขอดูก้านหน่อยก่อน
ออกเหลือง
ก็ลงก้านแล้วดู
ฮะ
ก็เริ่มลงมาแล้วดูกำลังกำลังเหลืองเนาะกำลังเหลืองมา
ใช่ใช่ เพิ่งเพิ่งลงมาเนี่ย
นี่ อืม
แต่ราคายังแรงอยู่อ่ะเจ็ดพัน
ตัวใดก็เจ็ดบาท <coughs> อันนี้มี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 ต้นเดียวเลยครับเนี่ย
คือมีมีต้นเดียว
อ๋อ
เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้า มอนเซล่าออเรียอืม
ออเรีย ออเรีย
ฟิโลกามกุ้ง
ใช่ครับ
บางข้อ
วางข้อ
อันนี้มันบัถึงกับเหลืองเนาะมันเอาขาวๆเนาะมันเอาไข่ไข่เนาะ
เออ ครับผม
เอออ๋อวางข้อเนาะตอนแรกผมจะว่าเนื้อเยื่อเอาวางข้อ ตัวใดครับพี่เนี่ย
อันนั้นอยู่ที่สองพันสองครับผมราคาอยู่
สองพันสองสองก้านนี้เนาะ
จ้ะ
โอ้รากรากรากนี้ค่อนข้างแบบเป๊ะแล้วนะนะปะรากอ่ะ อืม
ไปล่างไปล่าง
อืมใบใหญ่ต้นใหญ่นะเนี่ยใบ
ใบเลื่อยด่าง
ฟิโลใบเลื่อยด่าง
แต่ก่อนสี่พันกว่าตอนนี้เหลืออยู่เก้าร้อย
เก้าร้อยโอ้กระจับต้องดู ราคากระจับต้องดู
<laughs>
ด่างเหมาะอยู่ด่างเหมาะอยู่
อืม
สองสี่ห้าห้าก้านหนึ่งหลอดเนาะ
ใช่ครับ
หาแดดหาแสง อ๋อมอนเซล่าเหลืองจ้ะพี่
อยู่ เออมันต้าเหลือง
เท่าไหร่ก็เก้าร้อยเนาะ
นี่เก้าร้อย
มีจำนวนก่อนว่ามีสองกระถางนี่
มีน่าจะมีตำรวจอยู่ที่ร้านนะครับอยู่ที่สวน
มีจำนวนอยู่อ๋อ เออก็ลองทักมาอีกเนาะ
จ้า
เหมือนลายสวยอยู่เด้อ
เออ
เนี่ยกระจายอะ
เป็นเนื้อเยื่ออันนี้
เนื้อเยื่อจะก่อน
ครับผม
ก็ลายก็ข้างนิ่งเนาะสงสัยคัดมาแล้วเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าถ้าถ้าได้ครับพี่เนี่ยครับ
นี่สามพันแปด
ต้นเนี้ยนะ
จ้ะ
โอ้ ลายเหมาะเด้อ ลงก้านอ่ะ สามพันแปด
ได้แต่ถ้าซื้อเยอะหรือซื้อเยอะราคาลดได้อีก
ลดได้แหม
เออ
ถ้าเกิดว่า
สนใจมา
อยากได้ราคาส่งนี่เด้อเนาะ
เออต้องคุยกัน
มาคุยกันเพราะว่ามีจำนวน
จ้ะ
โอ้ลายลายงามอ่ะ นี่ผมว่านี่คือลายลายละโคตรละเอียดเลยนะนะ
จ้ะ จากสวนที่ก็สวนมิน
จับหน่อยอืมอีนี่ด่างขาว
ที่ด่างขาว
เป็นเป็นก้านเป็นก้านนี่นี่คือรากรากเดินดีแล้วก้านเนี่ย
ยังมาเดินดีแต่ไหนเพิ่งเพิ่งตัดได้อาทิตย์หนึ่งอ่ะ
อ๋อ
แต่ต้องไปไว้ในร่มก่อน
อ๋อ หรือจะไปอบก็ได้เนาะ
เออแต่แต่พวกนี้อย่าอบดีกว่าไว้ในร่มอย่างเดียว
อ๋อไปในร่มเนาะ
อืมต้องอบในร่มก็ขึ้นแล้ว
อืมเท่าไหร่ครับไอ้เนี่ย
นี่สามร้อย
อ๋อ
ถูก <laughs> ถูกใจก็สองร้อยห้าสิบ
<laughs> เออ เออก็มาคุยกันก่อนนี่เนาะ
เออถูกใจอีกก็ให้สองร้อย
เออ มาคุยกันได้เลย
จำได้เลย
อืม
เดี๋ยวลูกค้าประจำได้อยู่แน่นอน
เสียแบ็คเวลเวท
เออแบ็คเวลเวท
แต่รู้สึกว่าลายลายลายมัน ลายมันแน่นอะลายมันชัดอีกนะเนี่ย
เออ
อันนี้คือมีจำนวนแน่ๆมีจำนวนแน่นอน
มีแน่นอนในสวนเยอะ
เท่าไหร่ครับเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้ร้อยแปดสิบ
ฮะ ร้อยแปดสิบอะ
ร้อยแปดสิบจากพันเมื่อก่อนพันหนึ่งร้อยแปดสิบ
เออ มาถึงมาถึงสองร้อยเห็นซ้ำ
เออ
เออ ใครใครสนใจตรงนี้เลยราคาจับต้องเนาะ ว่าเหมาะว่ะเนี่ย ช่องทางติดต่อเนี่ยครับ ชื่อพี่อะไรนะครับ
พี่เดย์ครับผม
พี่เดร้านอยู่ตรงโครงการยี่สิบ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
สวนอยู่ร้อยยี่ร้อยยี่สิบเจ็ดรามอินทรามีนบุรี
มีมีส่วนด้วย ถ้าเกิดอยากสนสนใจจำนวนก็คือทักทักไลน์ตรงนี้
ใช่
ครับพี่
มีสามผ่านตรงนี้ได้
ได้ครับ มีอะไรก็ทักมานะพี่ใช่ไหม
ครับผม
ได้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ